ท่านนายกสวัสดีค่ะ
กับผมร้อยเอกนาทีประดิษฐ์ทรัพย์เป็นนายทหารเวรประจำกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากกรมนนะครับวันนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมกรมนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศนะครับซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเข้ารับตำแหน่งนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าน่าจะมีหลายเรื่องด้วยกันที่จะต้องมีการประชุมและหารือนะครับทั้งเรื่องของบริเวณชายแดนรวมถึงความมั่นคงภายในประเทศอย่างสถานการณ์ชายแดน ใต้นะครับคุณผู้ชมครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาร่วมประชุมและรับฟัง เรื่องของการ บรรยายสรุปสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมติดตามการประชุมกันนะครับ
เอาเฉพาะช่างภาพเหลือคนอื่นไหมคะเพราะช่างคนอื่นเขาขึ้นหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับว่าการประชุมในวันนี้นะครับ จะมีประเด็นหรือมีวาระ อะไรบ้างและท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการกำชับอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย ก็ยังเกิดสถานการณ์บริเวณ ชายแดนใต้เป็นระยะระยะนะครับแม้ช่วงนี้อาจจะเงียบไปบ้างแล้วก็ตามนะครับ
บอกเขาว่าเอาช่างภาพอย่างเดียวไม่ใช่หรอ เนี่ยเราขึ้นมาหมดแล้ว
ช่างภาพไงเผื่อมีเสียง นายกพูด ครับคุณผู้ชมครับเราเข้ามายังห้องประชุมกรมนแล้วนะครับ
เสียง
เดี๋ยวไปเราไปรอติดตามการประชุมของท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
โอ้โห
Please enter your PIN, followed by the hash key. Please enter. You are entering the meeting now.
ออกเหรอ ไม่ออกไหมตรงนั้น ฟังได้ไหม มีไหม ติดแล้วติดแล้ว
One.
มามามา ออกแล้วมา
เว้ยทำไมของหนูมันไม่นั่น
ไม่มีเนี่ยเหรอ เอาอีกเอาอีกฟังอีก เอาไปวางเลย น่าจะดังนะ
ที่นี่ไม่ให้เหรอ เอาทั้งวันทั้งวันเลย
ได้ไม่เป็นไร
เป่าเช็คไมค์ดิ
ทั้งวันเลยทั้งวัน
ของหนูออกไหมเสียง
ชัวร์สุดกันนะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาอะ ลองเลยให้ได้ให้เขาดีเลย
เบาเบา
<laughs>
ปูนไม่ได้ไปไหนนะอยู่แต่ในทำเนียบ เดี๋ยวกูจะเขียน รายงานเข้าไป เขียนรายงานเข้าไปเหมือนที่ดอนนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมออยู่แต่ทำน้ำเนียบ
ครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรารอตัวของท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานในที่ประชุมนะครับกองอำนวยการการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรหรือกอรมนนะครับซึ่งก็จะมีการประชุมครั้งแรกณหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งก็จะมีการประชุมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศนะครับซึ่งสถานการณ์หลักๆที่สื่อมวลชนรอติดตามก็คือเรื่องของแผนสันติภาพและบริเวณ ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ก็ขออนุญาตสื่อมวลชนด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ปิดเสียงกริ่งโทรศัพท์นะครับรบกวนปิดเสียงกริ่งโทรศัพท์ด้วยนะครับขอบคุณ
ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะมีหลายประเด็นด้วยกันที่จะต้องมีการประชุม และ พูดคุยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีจะไปแถลงข่าวภาพรวมการประชุมในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ ออกไหม
Test test
จะได้แบบฟังชัด
เพราะเดี๋ยวเสียงมันขาด
กันไป นี่ไงก็รอพี่โชคพูดดังๆก็ไว้ตามพี่โชคพูด วันนี้ หมายตั้งแต่เช้ายันเย็นช่วงไหนไม่สั่งแก้วไปส่งหัวใจบ้าง มันถึงได้แวบได้ หมายแน่นมากบ่ายประชุมเศรษฐกิจครมเศรษฐกิจไปตอนไหน
รอข้าง
มันไม่มีช่วงไหนที่มันจะแวบไปได้แล้ว อนุทินเก้าชีวิตแล้วกันนะ ลูกน้องไม่ไหวแล้ว ไม่ประเด็นอะคือเดี๋ยวไปนู่นอะ
ใช้คิดเอาใช้คิด
แล้วแต่พวกเราแล้วแต่พวกเรา
คณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ครั้งที่
ก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปด่า
ไม่ต้องเปิด
ใช้ใช้คลื่นเดียวกับงาน
เข้าเลยใช่ไหมเข้าเลยทั้งเปิดปุ๊บพูดปั๊บออกพูด ก็พูด
เราแต่เช้าสามนะ
น้องสาวผมเอง มาถึงที
เรียกพ่อดีกว่า
เรียกลุงเลย ยังให้เกียรติพี่
แต่พวกเราไม่มี
เปิดได้แต่เปิดได้แต่ห้ามพูด
คืนเดียว
ได้เพราะมัน
อาขาเปลี่ยน ที่สูงสูงอ่ะ ไม่ถือขึ้นมา
เดี๋ยวก็บอกเอิร์ธเลยเอิร์ธคนเดียว
ลงทะเบียนยัง
ลงแล้ว
เสียภาษีไม่ถึงหรอก
แกจะหลบภาษีหรือเปล่า นี่ไงมันไม่อยู่ในระบบเลยมันหนีภาษี
เสียภาษีไม่ถึงอะ
ทุกปีมันทุกปีมันภาษี
ปีนี้ไม่ยื่น
ตื่นมาลงตั้งแต่หกโมงตาย
จริงๆแบบไม่ต้องรีบเลยเนาะแบบเราได้แบบแค่แค่กดไปแค่ยืนยันเอง
แต่ว่าระบบมัน
รีบ
มันล่ม
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือประมาณเจ็ดล้าน
เฮ้ยไม่ถึง
เจ็ดล้าน
เฮ้ย
มันสิบสามนี่เหรอ
ตอนนี้น่าจะอยู่สี่ล้าน
แสดงว่าวันนี้ก็หมดแล้วดิอย่างนั้นอ่ะ
น่าจะสิบโมงก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
โอ้โห
ถ้ามันเต็มยี่สิบล้านเนี่ย ก็จะไปรออีกทีธันวา
อืม เฟสสอง
ธันวาจะได้ตังค์ก็ได้ได้ใช้เดือนมกรา
อืม
อันนี้ได้ใช้เดือนยี่สิบเก้ายี่สิบเก้านี่เลย
นี่เดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
เขาสำรวจแล้วนะว่าไอ้พวกจะตังค์เยอะ
สามล้านเก้าเหลือสามล้านเก้าละ
สะ แป๊บเดียวเนี่ย
ชื่อลงเดือนเท่าไหร่ถ้ามาลงวันนี้ใช้อีกทีเฟสสองธันวา แล้วเดี๋ยวจะไม่มีเงินเที่ยวปีใหม่
เราพี่จะไม่ไปบล็อกเครื่อง
ไม่
อ๋อมันบล็อกคนอยู่แล้วแต่เธอก็จะบล็อกหรือเปล่าพี่ต้องส่งใช่ไหม ไม่ลง
กดเลยปึ้งโอเค
แต่แต่ลงง่ายแต่หมายความว่าเราไปลงทะเบียนอะง่าย
ฮะ อืม แต่เรากลัวสิทธิ์มันจะหมดก่อนใช่ไหม
ใช่แต่สิทธิ์มันจะหมดก่อน
เสื้อเอิร์กสวยว่ะ เสื้อนี้สวย
ร้อนอ่ะซาร่า
แต่มันจะร้อนหน่อยใช่ไหม
ร้อนมาก
เฮ้ยเออว่ามันมันมันไอ้นี่มันหนาหน่อยแต่ถ้าหน้าหนาวโอเคเลย
มันไม่หนาวดิ
เดี๋ยวก็หนาวแล้วอาทิตย์หน้า
ไม่ต้อง ไม่ต้องมีหนังสือตอบรับต้องมี
อันไหนเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าพี่ทำอนุมัติเทสทัวร์
ดูมันข้างในก่อน
เทสทัวร์ไปไหนกระบี่
อะไรไม่ได้
เออ
เอ้ยไม่ได้สองพัน
ไม่พี่หายไปห้าวันไม่มี
มาแล้ว
เทสทัวร์ไปกระบี่เอาไหนบอกว่าไปอีสาน
ทำไม จะขอใหม่ก็ เกรงใจพี่
โอ้โห อยู่ข้างในเลย
เร็วมากมันมี หายไปห้าวัน ไข้หวัดใหญ่
มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านคณะ กรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เคารพทุกท่านนะครับ ครั้งนี้เป็นการประชุม คณะกรรมการกรมนครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกเก้า ผมขอเข้าสู่ระเบียบวาระเลยนะครับวันนี้เรามีวาระทั้งสิ้นสี่วาระ วาระที่หนึ่งก็คือเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ การประชุมในวันนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกของปีงบประมาณ ตอนแรกผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมเป็นครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกเก้าก็ได้รับการชี้แจงมาว่า นับ ปีงบประมาณเป็นสำคัญซึ่ง ปัจจุบันนี้เราอยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่แล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องเพื่อทราบจำนวนสองเรื่องและเรื่องเพื่อพิจารณาจำนวนสี่เรื่อง เกี่ยวกับโครงสร้างและอัตรากำลัง รวมถึงแผนการปฏิบัติของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติงาน ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจะต้อง ขอความร่วมมือให้ท่านคณะกรรมการ ได้ช่วยกันพิจารณา อย่างรอบคอบและให้ความเห็นชอบ เพื่อให้การดำเนินงานของกอรมน
ด้านล่างเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
การทหารบกได้ กรุณา ดำเนินการประชุมตามวาระครับ
ได้กรุณาดำเนินการประชุมตามวาระ
จบพอดี ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการกล่าว เปิดการประชุมของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้มาเป็นประธานการประชุมที่กรมนนะครับ ซึ่งก็มีระเบียบวาระที่จะต้องรับทราบการประชุมนะครับโดยเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมคือเรื่องของสถานการณ์ชายแดน ใต้นะครับที่จะต้องมีการรับฟังแล้วก็บรรยาย สรุปสถานการณ์ให้กับสื่อมวลอ่าขออภัยครับให้กับทางนายกรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะ รวบรวมข้อมูลนะครับและถามถึงสถานการณ์ณปัจจุบันหลังจากที่ตั้งแต่ตัวของนายกรัฐมนตรีเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยก็มี เรื่องของความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามารอติดตามหลังประชุมกันนะครับคาดว่าจะใช้เวลาการประชุมสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามผลการประชุมเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีและ ผู้บัญชาการจะลงมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่าตัวของท่านนายกรัฐมนตรีมาเมื่อไหร่เราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ